จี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 โอ้ยพุงใหญ่ เอาเอา จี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 ดีดีจีจีดีดีโอ้ยตัวอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เหงาเหงาเหงาคนเหงาคนเหงา คนเหงาโอ้ยคนเหงา คนเหงาคนเหงาเล่นกับแม่โอ้ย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  ไม่มีใครมาหาหนูเลยเหรอ ไม่มีใครหลงมาหาหนูบ้างเลยเหรอโอ้ยอยู่ตัวคนเดียวเหงาเหงา